สวัสดีพี่น้อง วันนี้พาคนเกาหลีมาปลูกผักกาด ปลูกผักกาดเกาหลีเขาปลูกแบบนี้พี่น้อง 그냥 넣으면 돼 성.
먹기만 해요, 엄 마 가.
그 냥 넣어 넣어 내가 덮을게. 음. 그냥 탁탁 넣어 가. บอกคนเกาหลีว่าเอาวางไว้ เดี๋ยวแม่สิเป็นผู้ปิดฝา สวนผักกาดแม่ป้าพี่น้อง เฮ็ดผักกาดไว้ถ้าขายหน้าหนาว เอ่อ คนเกาหลีเขาบอกว่าเป็นคิมจัง เฮ็ดคิมจัง เฮ็ดคิมจังก็คือเทศกาลเฮ็ดกิมจิ อ่า หน้าหนาว เขาจะเฮ็ดกันทั้งประเทศเกาหลีเลย เฮ็ดไว้เพื่อเก็บไว้กินตลอดทั้งปี เพราะว่าสมัยก่อนมันจะอึดอยากบ่มีแนวกิน เขาก็เลยเฮ็ดผักกาดดองไว้เป็นอาหารกินยามหน้าหนาว นี่คืออาหาร อ่า เก็บอาหารไว้ว่าซั้น อ่ะ อันนี้พ่อลุง พ่อลุงใหญ่ พ่อลุงใหญ่มาซอยเฮ็ด แม่ป้ากำลังปลูกอยู่ แล้วก็หมู่พ่อลุงมาซอยปลูก สวนบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ยามใดสิปลูกหมด มื้อนี้คิดว่าสิแล้วอยู่ดอก 승환
응?
สวัสดีครับแหน่
สวัสดีครับ
안녕하세요.
안녕하세요.
아, 오늘 일 안 하셨어요?
네, 갑자기 예약 취소했어서 그래서 오늘 안 나와도 된다고.
그래요? 아이고.
사진 찍어도 돼요?
아, 예, 찍어요, 찍어.
제가 동영상 찍어요.
<laughs>
นี่คือผักกาดเด้อพี่น้อง เบี้ยผักกาด เบี้ยผักกาดซื้อมา ซื้อมา
어, 빨리 하겠다.
มื้อนี้สิแล้วบ่พี่น้อง สวนผักกาดใหญ่คัก เมื่อวานนี้ปลูกได้ครึ่งหนึ่ง มื้อนี้เหลืออีกครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวก็แล้วแล้ว คิดว่ามื้อนี้แล้ว เบิ่งคนเกาหลีทำงานกัน คนเกาหลีทำงาน คนเกาหลีบ่เคยเฮ็ดงานพี่น้อง เราก็มาเฮ็ดงานเที่ยแรกในชีวิต สิรอดบ่ดอกมื้อนี้ คือกัน เอ่อ เสียบหลุมไว้ แล้วก็เอาผักกาดไปวาง ฮะ มันลมแหมพี่น้อง คนเกาหลีลม แดดร้อนหลายพี่น้อง ปลูกยาก ยามมาตัดขายก็หนาวหนาวพี่น้อง สั่วสิได้เงินยากหลาย ทำงานลำบาก อยู่เกาหลีลำบาก คิดฮอดเมืองไทย เมืองไทยก็ลำบากคือกัน แต่ว่าเมืองไทยบ่อึดแนวกิน อยู่เกาหลีบ่อึดงานทำ แต่ว่าขยัน มีงานเฮ็ดหลาย เพียงแต่ว่าเมื่อย บ่มีแรงเฮ็ด ว่าแม่นดำนาบ้านเราพี่น้อง 승환, 너 나 사진 찍어. 내가 배추 심을게. 네가 잡어. 카메라 잡어. มื้อนี้แม่ Qmee มาปลูกผักกาดพี่น้อง หลายปีแล้วบ่มาทำสวนทำไร่ ทำงานบริษัท เฮ็ดผ้าปิดปาก แล้วก็เสาร์อาทิตย์ไปเฮ็ดงานพิเศษ คือร้านอาหาร งานพิเศษเฮ็ดหลายว่าซั้นเฮ็ดเกือบตาย แต่ว่าบ่มีดอกเงินพี่น้อง หัวบ่ดี คนหัวดี เขาก็ต้องใช้แรง เขาใช้หัวหาเงิน ส่วนแม่ Qmee บ่มีหัวมีแต่แรง ก็เลยต้องใช้แรง เมื่อยหลายพี่น้อง คิดฮอดเมืองไทย อยากกลับไปอยู่เมืองไทย เฮ็ดจั่งใดสิได้กลับไปอยู่เมืองไทยน้อพี่น้อง เงินก็บ่มี อาเกก็ 이거 하지 마. 그냥 잡아 있으면 돼.
알아요.
สวัสดีพี่น้อง อ่าช่วยอีกเลย นี่คือการปลูกผักกาดพี่น้อง แม่ Qmee กะมื้อนี้คือสิได้ลำบากไปตลอดทั้งมื้อเนาะพี่น้อง พี่น้องเอาใจซอยในเด้อพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ